ไม่มานะฮะได้ลุ้นแจ็คพอตนะฮะ ไม่เคยได้ก็ไม่หวังนะฮะ เอาเฮ้ย
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสูตรสแกนสล็อตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ว่ามันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะฮะ นี่คือหน้าตาของสูตรสแกนสล็อตนะเพื่อนๆมีทุกเกมมีทุกค่ายนะฮะโจ๊กเกอร์เพมติกเพย์ CQ9 PG Skywin เลยนะครับ เบ็ดซอฟก็มีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของโจ๊กเกอร์นะฮะ ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะกับสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเลื่อนมาหาเกมก่อนเลยนะฮะ เรามาดูเกมที่มีอัตราการชนะสูงนะฮะ เพื่อจะเล่นได้บวกๆไปนะ จะได้ถอนนะ สักครู่ฮะ โอเคฮะ ได้เกมแล้วนะฮะโรม่านะฮะ อัตราการชนะ 98% นะ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าจะได้ผลไม่ได้ผลนะ ไป รอโหลดสักครู่นะ วันนี้ปาทุนมา 1,000 บาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะบวกหรือเปล่านะ กับสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ bet ไปที่ 30 บาทนะเพื่อน กับเกมนี้เลยนะในค่ายโจ๊กเกอร์นะโรม่านั่นเองนะฮะ ไปฮะ ใจเย็นๆนะ ทุน 1,000 bet 30 นะฮะ เพื่อนๆคนใดสนใจนะก็สามารถ แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะเรื่องสูตรนะ คุยกันได้ฮะ จะมาหรือเปล่านะวันนี้ โอ้โหโบนัสช่องที่1ไม่มานะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆองุ่นไปนะ โล่เท่าไหร่ฮะดอกนี้ ต่อไหมฮะ ไปฮะ เราไปกันต่อนะ หาทุนมา 1,000 บาทนะวันนี้เพื่อนดูให้ดีๆนะ ว่าเราจะบวกกันหรือเปล่านะวันนี้นะ กับสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะฮะ ดูมาดิ ต้องมาเลยเหรอวะ ไป ต่อไหมฮะ ขวานช่องที่3แม่ไม่มานะฮะ ได้ลุ้นแจ็คพอตนะฮะ ไม่เคยได้ก็ไม่หวังนะฮะ เอาเฮ้ย ได้ minor เฉยเลยนะเพื่อน กับสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะฮะ 4,172 บาทนะฮะ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ ที่เล่นแล้วได้แจ็คพอตนะฮะ โอ้โห เห็นไหมสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะ ใช้ได้ผลจริงๆนะ ตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะ รวมทุนตอนนี้ก็มีอยู่ 5,000 แล้วนะเพื่อนนะกำไรไป 4,000 แล้วนะ กับสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็แอดมาสอบถามกันได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะเพื่อนๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีฮะ